ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้nidchaหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 149 ดูแล้วครั้งเดียวคงไม่พอ ถ้างั้น วิธีนี้ก็แล้วกัน อะไรกัน อยู่ๆก็มี อะไรมากมายขนาดนี้ ไม่ได้การละข้าต้องหนี เตรียมจะหนีตอนนี้ก็ช้าไปแล้วล่ะ แย่แล้ว โลกนี้ไม่ได้มีแค่ปีศาจเท่านั้น แต่หยุนเหมียนยังสามารถต่อสู้กับปีศาจได้ ใช่ หยุนเหมียนต้องเป็นปีศาจ ไม่อย่างนั้นนางจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง องค์ชายลืมตาดูเถิด หยุนเหมียนเป็นปีศาจ เมื่อก่อนหล่อนก็ถูกเจ้าตบตามาตลอด ยินี่โง่หรือไง ณ เวลานี้ยังจะสู้อยู่อีกหรือไงเนี่ย ไม่ว่าหยุนเหมียนจะเป็นอะไร ตอนนี้หล่อนกำลังต่อสู้กับปีศาจ และไม่มีเวลามาสนใจที่นี่ และเฟิ่งเซียวก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่มีปฏิกิริยาต่อโลกภายนอกเลย วู้ นี่เป็นโอกาสสวรรค์มอบ ให้ข้าเพื่อสู้กับเฟิ่งเซียวชัดๆ ในที่สุดข้าก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วสินะ กลิ่นเวทมนต์ ไม่ดีล่ะ หล่อนต้องการฆ่าเฟิ่งเซียว หยุดนะ อะไรกัน <laughs> ไม่ทันแล้ว จักรพรรดิเฟิ่งเซียวผัดกันทำ จักรพรรดิของเจ้าทำสำเร็จ ไปลงนรกซะ อย่า แม้ว่าข้าจะต้องฝืนกฎแห่งสวรรค์ ข้าก็จะไม่ยอมให้ทำร้ายเฟิ่งเซียวเด็ดขาด อะไรกัน นี่คือพลังของร่างกายเฟิ่งเซียวที่ปะทุอีกครั้งเหรอเนี่ย ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้บนร่างกายของเฟิ่งเซียว มีของมีค่าหรือไม่ ไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอย่างข้าอย่างรุนแรงได้ แม้แต่สร้อยข้อมือหยกของข้ายังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เกิดอะไรขึ้นม่อเฉียน สาวในหมู่บ้านคนนี้ทำไมถึงต้องการลอบสังหารจักรพรรดิ ยิ่งไปกว่านั้นเกิดอะไรขึ้น บนร่างของจักรพรรดิเมื่อสักครู่นี้ อันที่จริง ก็แค่คนที่มีชีวิตบินหนีได้ ข้าดูไม่ผิดใช่ไหม เมื่อสักครู่ชายผู้นี้ แสดงพลังอมตะออกมาแล้ว และมันยังเป็นพลังอมตะที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เห็นได้ชัดว่า เจ้าก็เป็นมนุษย์ทั่วไป ที่เหมือนกับมด เจ้ามีพลังอมตะได้อย่างไร จริงๆ แล้วเจ้าเป็นใครกันแน่
นั่นน่ะสินะ เป็นใครกันนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs>